คือ วิวพงษ์ชนกเนี่ย นะครับ partner ของผมเนี่ยบอกว่า เธอเป็นนักกีฬาที่ถูกโหวตว่าสวยที่สุดในโลก เป็นนางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์ที่คว้ารางวัลเยอะที่สุดในโลกเป็นทูตสหพันธ์ไทควันโดซึ่งเกาหลียกให้เธอวิวยังบอกผมเลยว่าชุดนั้นเธอยังไม่รอดเลย
โอ้โหเอาอะไรมารอด
คุณปอป้อซึ่งผมดูแล้วว่ามาดีผมว่าเอาเบ็คแฮมโรนัลโดมาใส่ยังไม่รอดเลย ในมุมของผมผมว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
อืม
นะครับอย่าพูดเยอะไปกว่านี้เลยครับเพราะว่า
10 นาทีค่ะ
เครียด ฮะ เดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวไปตัดอีกตอนหนึ่ง นะฮะเพราะว่าเรื่องของชุดนี่มันอัดอั้นจริงๆผมจะบอกเคล็ดลับการแต่งตัวดีให้ฟังไหม คือหลายครั้งเนี่ยเวลาผมไปตีเทนนิสเนี่ยจะมีหลายคนบอกโอ้คุณแชมป์ทำไมคุณแต่งตัวดีจังเวลาคนมาขอถ่ายรูป ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ได้ออกมาแบบนี้หรอกครับ
ใช้เวลา
ในมือถือของผมเนี่ย ผมจดไว้หมดนะครับผมมีผ้าคาด หัวเนี่ยกี่เส้นกี่สีผมมีเสื้อ แบบแขนกุดกับไม่กุด กี่ตัวกี่สีผมมีกางเกง กี่สีผมมีถุงเท้ากี่สีผมมีรองเท้ากี่สี แล้วผมก็ต้องไปทำการบ้านว่าแฟชั่นณปีนั้นๆเป็นอย่างไร ผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก่อนไปซ้อมผมต้องจัดว่า ผมจะต้องแต่งไม่เหมือนกันแล้วผมจะต้องให้เสื้อผ้าของผมเนี่ยทุกตัวได้มีโอกาสออกมาเฉิดฉายเพราะมนุษย์เนี่ย จะเป็นคนขี้เกียจคิด เมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่วางแผนเนี่ยคุณจะเห็นว่าเสื้อที่ขายดีสุดมี3สีฮะ
ดำขาวเทา
ดำ ขาวเทาเพราะว่ามันเข้าได้กับทุกสีแต่จริงๆเนี่ยสีที่มันเล่นได้สีส้มเงี้ย สีเขียวเงี้ย สีน้ำเงินโอ้มันเล่นได้เยอะมากเลยฉะนั้นผมเลยบอกไงฮะว่า พิธีกรกีฬาอาชีพคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ มีคนมาถ่ายรูปพอๆกับนักกีฬาทีมชาติเนี่ย ก็เพราะผมใส่ใจไง นี่ขนาดผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมใช้ชีวิตประจำวันแต่ผมใส่ใจแล้วผมให้เกียรติกับกีฬาที่ผมเล่นผมให้เกียรติกับคนที่มาขอผมถ่ายรูปผมยังใช้เวลาในการเลือกชุดเลยแล้วกูแพโอลิมปิกส์เนี่ยซึ่งเป็นการรวมคนทั้งโลกอ่ะ
มีเวลา4 ปีอ่ะ
มีเวลา4ปี มีเวลา4ปี แต่คนกลางๆเขาบอกว่าอ๋อชุดนี้ไปจิ้มไปดูตาม ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย
อืมมันก็เหมือนเดิม
ต้องเปลี่ยนครับ แบรนด์กีฬาไทยคนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอินกับเรื่องตรงนี้ คุณต้องการ Creative Director หรือว่าพันธมิตรทางความคิดเรื่องแฟชั่นและเพิ่มมูลค่าคุณติดต่อมาเลยฮะ